กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยมีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยผ่านการพัฒนาที่ลงลึกถึงระดับหมู่บ้านและชุมชน อาศัยกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการเงิน เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้กับเกษตรกรในทุกภูมิภาคของประเทศ ชุมชนถูกส่งเสริมให้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่ กำหนดแนวทางการผลิตที่เหมาะสม มีมาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด นำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์เกษตรที่มีคุณภาพและมูลค่าสูงอย่างแท้จริง หนึ่งในพื้นที่ต้นแบบของชุมชนที่มีการจัดทำโครงการคือ บ้านท่าลาด หมู่ เก้า ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ชุมชนริมโขงที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก โดยเฉพาะการปลูกมะเขือเทศ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของที่นี่ แต่ด้วยภาวะราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่องในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มะเขือเทศจำนวนมากถูกทิ้งไว้ในแปลง เพราะไม่คุ้มค่ากับการเก็บเกี่ยว เกษตรกรขาดรายได้ สูญเสียต้นทุน และหมดกำลังใจในการผลิต ภายใต้โครงการนี้ ชุมชนได้ร่วมกันจัดเวทีวิเคราะห์แผนพัฒนาการเกษตร โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปการเกษตรหมู่ เก้า ตำบลบ้านแพง มีแนวคิดที่จะแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เปลี่ยนมะเขือเทศเหลือทิ้งให้กลายเป็นของดีระดับพรีเมียม จากวัตถุดิบธรรมดาในชุมชน มะเขือเทศแช่อิ่มอบแห้งบ้านแพง จึงถือกำเนิดขึ้นผ่านกระบวนการแช่อิ่มในน้ำเชื่อมสูตรเฉพาะ อบแห้งสะอาดและปลอดภัย ให้รสหวานกลมกล่อม เคี้ยวหนึบ อร่อย เก็บได้นาน ไม่ใส่วัตถุกันเสีย โครงการนี้ดำเนินการภายใต้วัตถุประสงค์หลัก สาม ประการ ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการผลิตมะเขือเทศให้มีคุณภาพสูงขึ้น สอง ส่งเสริมให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรร่วมกันวางแผนการผลิต การตลาด และการบริหารจัดการกลุ่มอย่างมีระบบ สาม เพิ่มมูลค่าผลผลิตมะเขือเทศ และสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างมั่นคง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนับว่าน่าภาคภูมิใจ เพราะไม่เพียงเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตที่เคยถูกทิ้ง แต่เกษตรกรยังสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีการเพิ่มมูลค่าได้ทั้งตลาดในพื้นที่และนอกพื้นที่ โครงการนี้ยังส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในชุมชน เพื่อให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้ทั้งในด้านการผลิตและการตลาด นี่คือก้าวเล็กๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนทั้งชุมชน มะเขือเทศแช่อิ่มอบแห้งบ้านแพง ของดีของแท้จากชุมชนริมโขง ผลผลิตที่สะท้อนความมุ่งมั่น ความร่วมแรงร่วมใจ และพลังของการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากโครงการที่เริ่มต้นด้วยการวางแผนร่วมกันในหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คิดเป็นระบบ ทำเป็นรูปธรรม นี่คือพลังของเกษตรกรไทยที่ยั่งยืนได้ด้วยตนเอง